คุณหายไปตั้ง10 ปี แล้วจู่ๆคุณกลับมาทำไมตอนนี้ บ้านนี้ไม่ต้อนรับคุณ คุณกลับไปซะ
แม่มาครั้งนี้ แม่จะมาพาหนูไปอยู่ด้วย
หนูไม่ไปกับคุณหรอก คุณกลับไปซะ อย่ามาเสียเวลามีค่าของคุณเลย
หนูยังโกรธแม่อยู่ใช่ไหม ที่ตอนนั้นน่ะ แม่ไม่พาหนูไปด้วย ตอนนั้นแม่ยังไม่มีอะไร ลำพังตัวแม่เองก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดหรือเปล่า คืนแม่พาหนูไปอยู่ด้วย แม่ก็กลัวว่าจะพาหนูไปลำบาก แม่ก็เลยตัดสินใจทิ้งหนูไว้ที่นี่ หนูอย่าโกรธแม่เลยนะ
แล้วไง ตอนนี้หนูกับพ่อก็มีความสุขดี ถึงแม้ว่าจะไม่มีคุณอยู่ก็ตาม
แต่ตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้แม่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าหนูอยากได้อะไร แม่ก็หามาให้หนูได้ทุกอย่าง ขอแค่ให้หนูบอกแม่ แม่ก็หามาให้ลูกได้ทั้งนั้น
หนูไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณทั้งนั้น หนูแค่ต้องการอยู่กับพ่อ
หนูอยู่กับพ่ออะชีวิตหนูมีอะไรดี ขอแค่หนูย้ายไปอยู่กับแม่ที่กรุงเทพ ที่นั่นสะดวกสบายทุกอย่าง หนูอยากกินอะไรหนูก็ได้กิน อยากได้อะไรหนูก็ได้ ชีวิตในเมืองหลวงอะมีทั้งโอกาสและก็สังคมที่ดี แล้วลูกทำไมต้องทนใช้ชีวิตอยู่กับพ่อที่บ้านนอกแบบนี้ คืนแม่ปล่อยให้หนูใช้ชีวิตกับพ่ออยู่แบบนี้ต่อไป อนาคตหนูอะก็ต้องจมปักอยู่แค่นี้
สิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมด ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหน หนูก็ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น หนูต้องการแค่พ่อ
หนูไปอยู่กับแม่ซะเถอะ ถึงหนูจะอยากไป หรือไม่อยากไป หนูก็ต้องไป
แต่พ่อ
แม่ของลูกพูดถูก หนูไปอยู่ในเมืองกับแม่ อนาคตของหนูอะยังไงก็ดีกว่าอยู่กับพ่อที่นี่
หนูไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น หนูต้องการอยู่กับพ่อ
แต่พ่อไม่ต้องการให้หนูอยู่ที่นี่ด้วยแล้วไง ไปอยู่กับแม่ซะ ถ้าหนูไปอยู่กับแม่แล้วอ่ะ พ่อจะได้หาเมียใหม่สักที ถ้าหนูยังอยู่ที่นี่ด้วย พ่อคิดว่ามันไม่สะดวก แล้วน้าเหมยเขาก็คงไม่ชอบ ถ้าเขามาอยู่ที่นี่ด้วยแล้ว แกยังอยู่ด้วย ดีที่สุด แกไปอยู่กับแม่ซะจะดีกว่า
ไม่น่าล่ะ แม่ถึงได้ทิ้งเราไปมีครอบครัวใหม่เป็นเพราะพ่อนี่เอง วันนี้หนูเพิ่งได้เข้าใจ ที่ผ่านมาหนูเข้าใจแม่ผิดมาโดยตลอด คิดว่าแม่ทิ้งเราไปมีสามีใหม่ไปมีครอบครัวใหม่ ที่แท้ พ่อเป็นคนแบบนี้นี่เอง แม่ถึงได้ทิ้งเราไป หนูเกลียดพ่อ ชาตินี้หนูจะไม่มีวันให้อภัยพ่อ หงเข้ามาหน่อยสิ
เจ้านายครับเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวคุณช่วยเตรียมรถให้ฉันหน่อยนะ ฉันกะว่า วันนี้จะกลับไปเที่ยวบ้านเกิดสักหน่อย กลับไปดูพ่อ ว่าตอนนี้เขามีชีวิตเป็นยังไง มีความสุขดีไหม ที่ตอนนั้น ทิ้งฉันไปแบบไม่ใยดี กลับไปให้พ่อได้ดูว่า ตอนนี้ฉันมีชีวิตที่ดีขนาดไหน
ได้ครับ
เอานะ ทำไมถึงได้มายืนกวาดหน้าบ้านหนูได้ล่ะคะ
เอ้า นี่หนูไม่รู้เหรอ เมื่อ7 ปีที่แล้วอ่ะ พ่อหนูป่วยหนัก ก็เลยขายบ้านหลังนี้ เพื่อไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของพ่อหนูแล้วนี่
พ่อหนูรักษา อะไรเหรอคะ
ก็รักษาพ่อหนูไง นี่หนูไม่รู้เหรอ
ฮะ นี่หนูไม่รู้เลยค่ะ พ่อหนูป่วยเป็นอะไรเหรอคะ
เมื่อ7 ปีที่แล้วอ่ะ ตอนที่แม่แอนอ่ะ มารับแอนไป ปีนั้น
ผมเองก็อยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ที่ผมเรียกคุณกลับมาวันนี้ เพื่อให้รับลูกสาวของเราไปอยู่ด้วย
แต่ว่าคุณ ตอนนี้อ่ะฉันก็มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว คุณจะให้ฉันพาลูกไปอยู่ด้วยแบบนี้ แล้วฉันจะเอาอะไรเลี้ยงลูกล่ะ ตัวฉันเองอ่ะก็ไม่ได้ทำงานอะไร ก็มีแต่สามีใหม่ฉันเท่านั้นที่เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว คือถ้าฉันพาลูกไปอยู่ด้วย ฉันเกรงว่าจะไม่สามารถเลี้ยงดูลูกของเราได้
เรื่องนั้นนะผมเข้าใจ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ผมจะเป็นคนส่งให้คุณเอง ผมเอง ก็อยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ผมว่า ผมจะขายบ้านหลังนี้ แล้วเอาเงินก้อนนี้ เก็บไว้ให้คุณไว้เป็นค่าใช้จ่ายของลูกของเรา ผมขอแค่คุณ ดูแลลูกของเราให้ดี ผมขอคุณแค่นี้ คุณรับปากผมได้ไหม
เอาอย่างนั้นก็ได้ ฉันน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอก ยังไงแอนก็เป็นลูกแท้ๆของฉันเหมือนกัน คุณวางใจได้
อ้อย ถ้าลูกไปอยู่กับคุณ ผมก็วางใจแล้ว ผมขอคุณอีกอย่างหนึ่งได้ไหม และผมขอให้คุณปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ให้มันตายไปพร้อมๆกับผม อย่าได้บอกเรื่องนี้ให้ลูกรู้ ผมไม่อยากให้ลูกรู้สึกผิด
ได้ค่ะ ฉันรับปากคุณ แล้วอาการป่วยของคุณล่ะ เป็นยังไงบ้าง
ผมคงอยู่ได้ไม่นานแล้วแหละ คุณหมอบอกว่า อาการผมเป็นระยะสุดท้ายแล้ว ผมก็ไม่อยากยื้อมันอีกต่อไป คืนผมยื้อมันต่อไป ก็พลอยแต่ทำให้ลูกเรา ลำบากเปล่าๆสู้ผมเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้ ให้ลูกได้มีโอกาสเรียนสูงๆ จะได้ไม่ลำบาก ตอนที่เขาโต ผมไม่อยากเป็นภาระให้กับลูก ผมทำใจได้แล้ว
หลังจากที่แอนไปกับแม่แอนแล้ว พี่ฟู่อ่ะ ก็ร้องไห้อยู่หลายอาทิตย์เลย หลังจากนั้นไม่นาน แกก็จากไป
พ่อ ชาตินี้หนูจะไม่มีวันให้อภัยพ่อ
แต่พ่อไม่ต้องการให้หนูอยู่ที่นี่ด้วยแล้วไง
ไม่น่าล่ะ แม่ถึงได้ทิ้งเราไปมีครอบครัวใหม่ เป็นเพราะพ่อนี่เอง
และผมขอให้คุณปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ให้มันตายไปพร้อมๆกับผม อย่าได้บอกเรื่องนี้ให้ลูกรู้
พ่อ พ่อ พ่อหนูขอโทษ หนูรักพ่อนะคะ